ได้ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าฝั่งเนมิก้าก็รอดักอยู่ด้านในของวงด้วยครับน้ำบัตรนั้นคนละวงดีสุดจริงๆ
วง
อุ้ย
ครับผมให้กับฟาวคอนด้านบนเลยครับ
ได้ครับผมส่วนในวงแดงเนี่ยตอนนี้แน่นจัดเลยนะครับผม
อืม
อยู่ถึงสองทีมด้วยกันและมีโอกาสที่จะโดนทีมอื่นแจมด้วยครับ
โอ้วงเกมนี้บีบสุดจัดท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เอา
ครับ
แล้วเป็นฟอลคอนเข้าไปเอาพื้นที่ตรงนั้นก่อนครับปูเซนยังไม่ขยับนะฮะ
อืม
เบมี่เจ็บหนักเลยครับ
ต้องเล่นกับวงเฟสที่สี่ครับค่อนข้างเจ็บแล้วไปโดนยิงมาจากไกลๆครับผมตัวนี้
อุ้ย
เซตไมล์
วงยังไม่ถึงกับ บีบมานะครับผมแต่ว่าก็ต้องขยับเหมือนกันครับสำหรับทวิตเตอร์ไมล์
ครับ
ผ่านมาได้ครับผมเจอู
เจ็ด
แล้วเจคอบตัดน็อกได้เป็นหลินโกนครับ
เอาละ ลีนได้ไหมจังหวะนี้
ได้
แล้วปัด
มายิงเข้าหัวไปด้วยแล้วเป็นฟุกกี้ไปได้เบมี่มา
ได้ หา
ขาโผล่
ปึ๊บปึ๊บอีกนัดหนึ่ง
โผล่ไหม
เห็นไหมเห็นนิด
นิดเดียว
ยัง
นึงปลายปลายหัวเข่า
ได้เป้า
ยังไม่ได้ครับผม
เอาตาหลอดไปได้เบโตลอนครับ
หัวเข่า ยัง
นิดเดียว
เอาเอาเอาให้ได้
เอ
โอ้โหเอาแล้วเป็น
้ ยใส่รองเท้าเบอร์อะไร
เอาครับผมลายย้อนไปน้องใส่คูเลซี่แล้วฟุกกี้ได้เบมี่ไปจังหวะนี้เอาเลนโซนกับแฮมเมอร์ครับผมไปคอมโบกันนะส่งสิบเจ็ดหายไปอีกหนึ่งนิกซี่ก็ตกรถไปครับผมเวอร์ทัปโปเหลือคนเดียวครับเอาแล้วฮะหัวตารางนาวีมีปัญหาเวอร์ทัปโปมีปัญหาครับแล้ว
ตรงนี้จุ่มแล้ว เรียบร้อย
เรียบร้อย
เวอร์ทัปโปจบสิบหกไปนะครับผมโดยเทียทอนไฟนั่นเองครับ
โอ้แต่ธีรทรไฟก็เข้ายากเช่นเดียวกันครับผมเหมือนจะหาคิวก่อนครับเอโกซิตไม่ไหวครับบูโซนค่อนข้างเจ็บในวงเฟสที่สี่ครับ
ต้องครับ ครับ
หลบพ้นคิวนี้หรือเปล่าครับผมเรบันเต้
อยากได้คิวนี้นะครับผมแต่ว่าเหลี่ยมมันไม่ค่อยได้แต่ว่าสุดท้ายเป็นทางของฮัลโหลไม่แบดครับไปได้เอโคติดมา
นี่ ครับ เอิมก็ให้นี่ใกล้เคียงครับ
ว่า ได้ครับ
ต้องลองดูลูกต่อไปครับเราเล็กไปได้นะของโมโรดอครับผมน้องดาวไปมาแล้วได้ลิงเอมาเข้าที่หัวครับผม
มาแล้วเหรอ เอาเดินใส่แล้วแล้วครับสำหรับเนมิกาเกมมิ่งครับผมมุมนี้พยายามอยู่แล้วเป็นเลนเจเอ็กซ์สวนกลับมาน็อกดาวน์ลงไปครับไฮโหลไมแบด
ออกจากวง
โอ้เนมิกาเข้าวงไม่ได้เท่ากับว่าน่าจะ fight เพื่อคะแนน kill แล้วครับสำหรับสองทีมนี้นะผู้ชม
ครับผม
ครับลายอดเข้ามา confirm kill แล้วตาหลอดไปได้เซียวเปยครับ
ครับ
ขึ้นมามุมนี้ยังไงตาหลอดเก็บเซียวเปยไปผ่านทางด้านของเอรีนาอีกหนึ่งทีมทางด้านของดีเอ็นฟรีครับ
ครับ
แล้วไปเจอตัวหน้าได้หรือเปล่าวะเลือกที่จะไม่เล่นครับผมเจคอบรอรับอยู่แล้วฮะ
ก่อนรับ โอ้ปล่อยปล่อยเข้าไปก่อนครับสำหรับเอน่าน่าจะตัดสินใจเล่นขอบวงแล้วครับเรนเจอร์เอ็กได้ไหลใต้หลบไมแบดออกจากเกมไปทีไฟสามคิวแต่ว่าน่าจะรอดยาก
ครับ
เฮ้ย
ครับ
อุ้ยแล้วไหลเข้ามาหาลาปแกรมเขากำระเบิดอยู่แล้วแบบนี้จะมีปัญหาหรือเปล่าครับผมแกลสปาไปลูกแรกลูกสองมาแล้วแล้วอีกทางด้านหนึ่งไหลย้อนครับผมไปได้ฟุกกี้ต่อเกมไปแล้วแกลสโอ้โหชุดเดียวได้เลยเอลน็อกดาวน์เลยครับ
ลูกนี้ได้ลุ้น ครับผม
มุมนี้เสียเปรียบจัดเดียนฟริก
ยังไงมุม นี้ เติมมันปิดอยู่แล้วหัวโผล่มาก็จัดไปหนึ่งนัดครับผมแต่เขาโดนประกบอยู่แล้วเรียบร้อยไปปีโอได้ยูมินไปครับผมแต่นะโดนไปได้บาตูรินโดนเกไปแล้วเล็กไม่ได้เลยวันเต้มาเหมือนกัน
เริ่มไฟรัวๆแล้วเล็กไหลตายเลยมันจะออกจากเกมไปจังหวะนี้เดนฟิกซุนจัดครับผมขวาล่างเหมือนจะมูฟเข้ามาแล้วครับทีมที่เจอกับเอรีนาทวิตเต็ดมาขยับมาของปีโอคอก่อนแต่สโมกมันหนาเกินไปครับ
ครับ
สามทีมลุมนะครับผม move นี้ของทางของเดียนฟรีก ยากมากครับผมเดโกพา ได้ไปแล้วสอง kill ด้วยกันครับแล้วเป็นทางของกยูยอนครับได้กยูมินครับมุมนี้เจอทางด้านของฟิลเฟิร์สกดอีกหนึ่งทางหรือเปล่าครับผม
โอ้แล้ววงตีกลับมา
แล้ววงดีดลงมา
ตอนนี้
หลบมาแล้วโดซี่ครับผมได้เซนิตไปฮาไปได้คอลลี่ครับผมขวาล่างก็แน่นซ้ายล่างก็แน่นแทนดูไม่ได้เลยโซนเข้ามาจังหวะนี้ยังไงครับผมแทนดูเก็บอีกหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่ายังไม่ได้ครับผมโดซี่เก็บเซนิตจากเกมไปและแฮมเมอร์ดันมาพยายามจะล็อกไม่ให้ทีอีขึ้นมาเล่นครับ
แล้วอย่างแสบเลยนะเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ ครับ
ขึ้นมาทิ่มปุ๊บแล้วกลับเลยครับปาดาตี้จังหวะนี้ยังไงตัดสินใจไหลเข้ามาแล้วเป็นแกรสครับผมยังเหนียวอยู่ครับมุมนี้ของแอสลาเปแกรม
ต้องครับกลายเป็นว่ากำลังจะโดนหน้าหลังนะครับแต่เพอร์เฟกติ๊กก็ไปได้สตาร์ลอดมาเหมือนกันนะอีกหนึ่งไม่ได้ตามมาครับดีเอ็นฟริกแล้วลากสเปรย์มาเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อย
เอฟ เอ็นโวชอให้
เอา คุณอาร์ต
เอออันดับสิบสี่
โอ้โห หัวตารางตอนนี้หลุดไปอีกหนึ่งนะผู้ชมครับรวมไปถึง วี พี ที่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วครับแกรสซ้ำทอดหลุดจากเกมไปแอตล่าสีเขียวพื้นที่นี้อยู่เลยครับเสียเพียงแค่น็อกดาวน์เท่านั้นครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
ตัดมาเดียนฟรีคนสุดท้ายไหลมานาวี
เรียบร้อยเป็นนาคาโดลี่ครับผมส่งทางของเดียนฟิกจบอันดับที่สิบสามไปครับ
โอ้ ครับ ยังถือ เอ เค อยู่เลยครับนาวีมาค่อนข้างไวครับแล้วหาวจังหวะนี้ เอ็ม เค สิบสี่ครับได้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเมื่อสักครู่ครับ
ใช่ครับผมขยับต่อครับทีมฟูลเซนเหมือนจะยังไม่ได้สัมผัส play zone เลยนะตอนนี้
ค่อยๆเล่นเลยครับเพราะว่ามุมหรือว่าทิศทางที่เขาเข้ามามีแค่ทีมเดียวครับ
ได้ครับ
ต้องครับ
แต่ตรงนี้ถ้าเคลียร์ได้ได้เล่นอีกหนึ่งวงนะครับสำหรับเอรีนา
ถูกต้องฮะ
ทางด้านของทวิตเตอร์ไมล์เหลือสองคนก็จริงครับแต่เหมือนจะมาเกเรใส่เอรีนาหรือเปล่านะฮะ
ครับ แต่ตัวผู้เล่นเราได้เปรียบครับตอนนี้อยู่ที่ว่าจะเปิดน็อกดาวน์แรกได้ง่ายหรือเปล่านะมุม
อืม
ใช่ครับผม
นี้
ถ้าเปิดได้แล้วนับ kill feed ถูกเนี่ยจะรู้ว่าเหลือแค่คนเดียวสำหรับทวิตเตอร์ไมล์
แต่เสี่ยวอูเสี่ยวอูหันไปหาหน้าของนาวีแล้วปาเนตไปดอกนี้
ไม่น่ารอด
โอ้โหไม่เข้าครับผม
มันไม่เข้าครับท่านผู้ชม
แม่แล้วเข้าไปนี่มีหนึ่งน็อกดาวน์ให้เห็นแน่นอน
อืม
ใช่ครับแต่ต้องกลับลงมาก่อนนะว่าทางด้านล่างพยายามจะสอยทางด้านของสิบเจ็ดเกมมิ่งเหมือนกันครับนั่น
เหลือเชื่อครับ
ครับ
คือปูเตนนั่นเอง
เอาคืนฮะลูกนี้ไบดิ้งแกเนกออกไปโอ้โหโดนตัดยางมาแม่สามสิบสอง
นี่เป็นพื้นที่กลางวงนะแต่ว่าข้อดีคือสิบเจ็ดเกมมิ่งเหลือคนเดียวนาวีเหลือสองคนครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฟูลเซนเคลียร์ตรงนี้ได้น่าจะหวานเจี๊ยบประมาณนึงเลยและเนมิก้าครับไม่ไหวเหมือนกันครับผมเข้าวงไม่ได้ฮะจบอันดับที่สองไป
ครับ ต้องครับ
โอ้ฟาคอนเกมนี้ก็ถือว่าพื้นที่ดีนะครับหมูเข้ามาสวยด้วยฮะใน
ครับ
เฟสที่ห้าท่านผู้ชม
ครับผมแล้วดูฮัตวิเต็ดไมล์ไหลมาทางด้านของเอริน่าจะรู้ตัวหรือเปล่านะมีสโมกปิดไว้ตัดสินใจไหลเข้าไปลึกเลยครับผมใน
ครับ
play zone แต่ว่าโดนยิงกดมาประมาณหนึ่งยังไม่มีน็อกดาวน์ไหลเข้าไป regroup กันได้หรือเปล่าและ
โอ้โห
ได้ครับ
แต่ต้องระวังด้านหลังให้ดีครับผมมีคนเจอแล้วครับ
ใช่ครับ คือเราได้จริงแต่ว่าข้างหลังยังไม่เคลียร์ครับอาจจะ
เมื่อสักครู่นี้นะ อืม
เล่นยากอยู่พอสมควรเนินนี้
แต่ทางด้านของเตียวอูก็พยายามจะจัดแล้วได้น็อกดาวน์จนได้ครับผมจังหวะนี้ครับเป็นหน้าของโซเซสเหลือห้าคาโดรี่คนเดียวครับผมยังไม่จบฮะตรงนี้เตียวอูเลโตได้เทมเปิลน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งคนเหมือนกันครับผมเหลือคนเดียวฮะทวิตเต็ดไมล์
ขึ้นไปเล่นไม่ได้ครับผมมุมนี้สำหรับเซียวอูโดนกดมาจากด้านหลังด้วยนะครับรวมไปถึงฟูเซนที่ขยับเข้ามาแล้วดูแฟดเคาะมาเจอตัวแล้วครับ เฮ้ยซ้ายก็เปิดฐานะโดนปิด สิบเจ็ด เกมนิ่งจบ
เรียบร้อย
สิบเอ็ด ครับ
ได้ครับผมตอนนี้ฮะทางของฟูเซนแซงทีวันขึ้นมาชั่วคราวก่อนนะครับผม
ครับ เริ่มทำพื้นที่แล้วครับเพื่อยึดพื้นที่ในวงนะฟูเซนมารอดักและมุมนี้น่าจะเป็น ทีมแบบเต็มรูปแบบครับเพราะว่าต้องเดินขึ้นมาเอาพื้นที่ครับ
โอ้โห
เอชวินไปเปิดทางด้าน อี เอ็น น้องดาวลงไปทีวันด้านบนซ้ายสามทีมก็ต้องซัดกันรวมไปถึงทางด้านนี้นะครับเพื่อพื้นที่เลยเบตูรอสก็ไปได้ดึกเฮียน็อกดาวไป
ได้ครับ โอ้แล้วดูฮะเขาไปหา option มาได้เรื่อยๆจริงๆครับผมแล้วฮะคาโทรี่เจ็บจัดเลยครับต้องถอยมาก่อน จังหวะนี้ยังไงเป็นแฟดได้โซเซสไปแล้วเห็นขาเห็นขาขาดนัดเดียวเพื่อนบังให้อยู่แล้วเรียบร้อย
โอ้โห เอาจัดเลย
เป็นทางด้านของทิกเกอร์ครับ combo กับแฟลตฮะส่งนาวีจบอันดับที่สิบไปนะครับผม
ครับผม ครับ
อืมเอาเลยครับ
เอาฮะ
เหลือเก้าทีมตอนนี้ยังไม่มี rank point นะครับผมเก้าทีมนี้แต่ฟูเซนเนี่ยพื้นที่สวยจัดเลยชกดมาชุดแรกครับผมยังไม่น็อก
ครับ แล้ว ผู้เล่นครบสี่เช่นเดียวกันกับร่างของฟอลคอนนะ
ครับ
อันดับสองกับสามนะครับผมยังอยู่นะฮะแต่ประเด็นคือเหมือนจะต้อง fight กันในด้านบนของ play zone ครับ
ใช่ครับผมแล้วเป็นทางด้าน
ต้องครับ
Example ครับผมน็อกบูโซนไปอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้น่าจะเข้ายากนะสำหรับ Twisted Minds ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะ
โอ้โห
เนี่ยเพราะว่ายังติดอยู่กับแถวเออารีนาด้วยนะอุ้ยแล้วไม่ทันวงเรียบร้อยครับแต่ไม่ให้แต้มอ่ะ
ไม่ทันครับ
อืม
อืมถือเต็ดไมล์เกมนี้ได้ไปสองคิวเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ
เหลือแปดทีมครับผม
แม่ยิงประตูไม่ทันเลยครับ
อ่ะ ครับ
กับ
กำลังจะเจอกันแล้ว
อ้าวเห็น
นี่นับหวีมาแล้วธนาโดนไปเนตได้ชิป
ธนดล
เอาดิ
ปี้
เรียบร้อยตองแจง
สองแจงไปได้ อี เอ็น มาเหมือนกันครับผมเนตลูกนี้ของพีโอ ถอนไปแล้ว
ปีเตอร์ปีเตอร์ตามมา
เปิดได้อาการมาซ้ำก่อน
โอ้ยแล้วจับมาได้หรือเปล่าพีเตอร์จับเนี่ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
พีเตอร์ครับผมจังหวะนี้ฮะยังสีเขียวอยู่ครับผมเลยไปตลอดนะเหมือนจะเข้ามาแจมไปได้เลนนิ่งมาสแปมทันหรือเปล่าไม่ได้ครับผมพี่โอต้องถอยลงมาก่อน
ครับผมและฮีเตอร์ซ้ำก็ยูยอนออกจากเกมไปตอนนี้เริ่มบวกแล้วครับเนื่องจากต้องการพื้นที่ภายในวงครับผมขยับเข้ามาแล้วเน่ลูกนี้ได้หลุดเรียบร้อยครับผมตรงจางครับส่งทีวันจบอันดับที่แปดไป
โอ้โห
แต่เหมือนจะต้องเล่นต่อเลยนะครับจังหวะนี้เราไปโกพาเพราะว่าเขาชิดเข้ามาแล้ว
ครับ
สวยงาม
เนตไปหนึ่งเรียบร้อยครับผมเป็นแฟนแล้วได้ทิกต้าไปเบลมอสลินเข้ามาแจมเหมือนกันจิมซี่ไหลตายไปเอาครับผมฟอลคอนเหลือสองคนครับฟูเซนล้มไปหนึ่งครับส่วนตรงนี้บีบีทีมเข้ามากดไปแล้วยังไงโมโนด็อกได้พีโอ
เอา
หมุนลงมาก่อนครับพยายามจะ
ตองจาง
เทตองจาง
ปึ๊บขึ้นมาอีกทีหนึ่งโดนกด่แบบนี้ลำบากแล้วครับผมต้องแฟดออกไปก่อน
หัวแม อีกหนึ่งชุดมาโอ้หลังก็เปิดขวาก็มีแต่ว่าบีบีเลือกเดินอีกมุมหนึ่งไปแล้วครับผม
ครับ
ตอนนี้ทีมไทยของเราอย่างฟูเซนนี่พื้นที่สวยจัดโอปอนไปเปิดฟิลเฟิร์นน้องดาวลงไปยิงฟรีจากฐานะโดนขาดเม็ดเดียวแล้วดูครับผมเก็บได้ซ้ำซ้ำได้มาต้องใจได้แต่ก็ต้องเอาจากเกมไปก่อนครับผมอุ้ยซ้ำถามจริง
ฟรีฟรี เรียบร้อย ได้ด้วยครับโอ้
โอ้โห
อย่างไกล
เห็นจัดเลยฮะตรงนี้แต่ว่าเบลมอสยังน็อกดาวน์อยู่นะครับตัดสินใจกลับมาดึงกันก่อนครับขออนุญาตไปเก็บคิวครับส่วนซองแจงยังจังหวะนี้ยังไงยากแล้วนะท่านผู้ชม
ครับ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยโอเซนเห็นแล้วด้วยนะแล้วยิงไปเดวินโอ้โหเต็มหน้าเหมือนกันครับผมน็อกดาวน์ไปฮะดูซี่ก็โดนน็อกดาวน์ไปจากหน้าของบูโซน
อ้าว
โอ้ตรงนี้
ไปจอดหน้าต่างไง
เอียรีน่าเรากินพุงปลาอยู่แล้วเจคอบได้เดวินน็อกดาวน์ลงไปด้วยแกเนตครับ
ครับ
อีกหนึ่งลูกจากเจคอบมาไปแบบ
ได้ไหม โอ้ย
เขาขยับออกครับไม่งั้นอาจจะได้โดนสวนมาเกือบน็อกดาวน์แล้วตอน
เฮ้ย
แล้วเบลมอสไปได้ทั้งของท้องแจงครับผมเบโกพาจบวันที่เจ็ดไปครับตอนนี้เหลือหกทีมเท่านั้นครับผมท่านผู้ชม
นี้เจคอบ
โอ้ได้ลุ้นด้วยเกมนี้เลโซนรออยู่แล้วจังหวะนี้นิ่งจัด สองเนตมาแต่มันไม่ถึงเลยครับ
ได้ครับผมมุมนี้นี่แอตลาเป็นแกรมตีเคียวมันนานมากแล้วนะท่านผู้ชม
เอาก่อนไหม
ครับ
ครับผม
แล้วเป็นท่านของแก๊สครับผมได้แทนวูไปน็อกดาวน์ไม่พักเหมือนกันครับสำหรับเดียพินดูโบ
เอา ครับคือแบบนี้เนี่ยดีฮะเพราะว่าทางด้านของเอรีนาเนี่ยเป็นทีมที่รออยู่นะให้เขาปะทะกันไปก่อนครับแล้วโมโรดอฟมาแม่คิวซิลไปได้ครับผมแทนบู
ได้ครับ
ใส่ไปหน่อยคอรี่แล้วพีไฟมาแต่ว่าฮาวสวนกลับมาเช่นเดียวกันครับผมน็อกไปได้มาโดยเดวินแต่ว่าผู้เล่นเสียเปรียบสามต่อสองถือแบนเตอร์โปมาโอ้ยเจคอบยิงหลังครับผมนึกว่าด้านหน้ายิงนะเหลือจะเชื่อ
ไหลไหลก็อุ้ย แม่ รอดรอดไปครับเมื่อสักครู่นี้
ทันได้ใช้
โดนล้านไปเยอะมากครับเกมนี้อารีนาไม่ต่ำกว่าสองคิวนะครับ
ใช่ครับผมแบกมากระบอกเบลเลอร์เลยครับกลายเป็นว่าไปเบรกให้เขาแล้วเขาเก็บ
ใช่ครับ
kill ไปด้วยครับและเลโตเนี่ยจังหวะนี้เก็บไปอีกหนึ่งครับผมได้คอลลี่ไปสแปม จังหวะนี้ยังไงได้เพิ่มหรือเปล่าแอลล่าไปแกมเดี๋ยววิ่งไหลตายไปแล้วกดไป
สวยงาม
โอ้โหปอน
เป็นโอปอนครับผมโอปอนได้คิกตาร์ไปครับจังหวะนี้
เหลือคนเดียวด้านหน้าครับผมฟาวคอนแต่ถ้าเดินลึกไปเนี่ยจะเปิดมุมทางซ้ายกับบีบีที่เหลืออยู่แล้วเป็นแฟดครับปิดบีบีจบอันดับที่หกไปทิกเกอร์เก็บคิกตาร์เอาแล้วครับห้าทีมตรงนี้
เอาแล้วดิ และเรียบร้อยครับผมเป็นโอปอนครับตัด
โอ้โหเอาแล้วงานนี้
ทางด้านของฟอลคอนฟูเซนตอนนี้ยังอยู่นะครับผมและต้องการอีกเพียงแค่แต้มเดียวเพื่อขึ้นไปอยู่หัวตารางครับ
เอาเลยครับแอตล่าเหลือสองคนที่แอคทิเวตอยู่ตรงนี้ฟูเซนเนียนมาแล้วแต่เมื่อสักครู่นี้ อี เอ โดนลัดไปอีกแล้วนะครับ เอริก
อืมแอตล่ายังไฮฮาวยังน็อกดาวน์อยู่นะครับผมทีมไทยสองทีมอย่างฟูเซนแล้วก็เอียรีนาอยู่ครบสี่เลยครับต้องขึ้นมากันเองแล้วตาเบไป
โอ้ย หายไปเดียว
อุ้ย เดียวคือเกือบหายขาดไปนัดเดียวเบลมอสจังหวะนี้เจออีกหนึ่ง
แล้วลง
ขึ้นมาเบลมอสจะขึ้นเล่นต่ออีกหรือเปล่าเจอครบเลยเจอครบเลย
เหนือสแนป
โอ
เจ็ดไปหนึ่งครับผม้นี่ไงเรียบร้อยครับนูรินครับผมเจอเบลมอสท่านน็อกดาวน์ลงไป
ย
เอาแล้วท่านผู้ชมครับและแอตล่าได้หายใจหายคอมุมนี้จะสวนกลับมาทิกเกอร์ยังไงครับผมหูมุมของฟูเซนได้เปรียบมากครับ control พื้นที่ในวงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ได้ครับผมโอ้โห
ต้องครับยึดไว้หมดแล้วนะแล้วตัดน็อกดาวน์ได้แล้วด้วยครับตัวนั้นนะแอสลาเนี่ยยากเพราะว่าโดนบูโซนไล่หลังอยู่นี่แหละครับ
ได้ครับผมแต่ประเด็นคือเมื่อสักครู่นี้เขามีเหลี่ยมให้ดึงกันนะครับผมท่านผู้ชม
อืม
ฟูเซนตอนนี้ full control เลยนะฮะอยู่ที่ว่าจะ
โอ้โหแล้วดูวง
เก็บไก่นี้ได้หรือเปล่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตกเป็นของฟูลเซนครับวงตอนนี้
ถูกต้องครับ
ใช่ครับผมโอ้และอาจารย์บอมก็ทายฟูเซนไว้ด้วยเกมนี้
เอออย่าไปพูดเขารู้กันหมดตรงนี้นะฮะ
ครับผม อ่า
โอ้โห
ก็ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเอรีนายังอยู่ครบสี่คนครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ถ้าแอตล่า ลายนี้อาจจะหมุนได้ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ย
น่าสนใจครับ
คือตำแหน่งของเบลมอสเนี่ยสวยจัดเลยนะคือทีมอื่นเดินไม่ได้เพราะว่ามีเบลมอสอยู่มุมนี้นะครับ
ต้องครับ อืม
จะงัดได้หรือเปล่าครับสำหรับเอรีนานะ ผู้แต่แอตล่าสามคนก็ต้อง บังคับเข้าเลยครับนี่ฮะ
ครับ
โดนกดรัวๆเลยครับ
ว่า จะเป็นคิวของใครเท่านั้นเองนะครับผมดู percentage ของการคว้าไก่ในเกมนี้ครับฟูเซนห้าสิบเจ็ดเอรีนาสี่สิบเอ็ดแล้วก็แอสตาเปแกรมเนี่ย
อืม
ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ต้องครับ
ต่อมาแล้วติดหัวมาหนึ่งเมตรนั้นโดนจัดไปหนึ่งครับผม
ยังไงขึ้นมาหูกระสุนเหลือไม่เยอะแล้วครับสำหรับทางด้านของแฟลช
ครับ
พังเลยครับฟูเซนสิบคิวครับผม
อืม ตึง
แต่ว่าเขา reset ได้หมดเลยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเอรีนาหรือว่าแอสตราเพนตาแกรมนะครับ
ครับผม
ออกขาด
ได้ครับ
ขาดแบบขาดจัดเลยครับ
แต่แบบนี้ก็ เรียกว่าตอดยาตอดเลือดตอดเกาะไปเรื่อยๆนะครับขึ้นมาโอ้เจคอบเจคอบโดนแฟดด้วยโดนอะไรด้วยแล้วมุมนี้
ดูเขาสวนคมเขาสวนคมจัดเอ้า
อ่าตัดกันเองเท่ากับว่าได้
โอ้โหโดนไล่อีกแล้วครับพี่อารีนาสี่คิวแล้วที่ผมนับอยู่นะครับที่โดนลัดไปเอ โอปอนได้แฮมเมอร์ได้โอปอนคืนมาฮาวคนในโดนลัดอีกหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับผมเบลมอสปิดแฮมเมอร์ไปตรงนี้อารีนาเหลือไว้แค่สองคนโดนสะบัดกลับมาจังหวะนี้เจ็บหนักมากเบลมอสต้องถอยร่นมาก่อนครับ
ครับ
ดูดิเล่นชัวร์แค่ไหนครับผมตัดสินใจถอยเลยฮะเพราะว่าเพื่อนอ้อมมาแล้วแล้วเป็นทิกเกอร์ครับผมไม่ได้นูรินอีกหนึ่งเหลือคนเดียวครับเอียรีนา
คือ โอ้ แล้วเดินครบเลยครับตอนนี้เพราะว่าเหลือสี่ต่อหนึ่งนะโดนเปิดขึ้นมาเรียบ
เรียบร้อยฟูเซน
ในการเอาคิวมาเลยครับจากการเหลือคนเดียวนะ
อืมโอ้โห วงสวยจัดครับฟูเซน
โอเซนนี่กลางเลยครับแต่ต้อง
อืม
control ภูเขาลูกนี้ดีๆนะ
ครับ
ครับ เอาแล้วคุณผู้ชม
เอาละ คิกสตาร์ทได้ เบรกตัวเองแป๊บหนึ่งนะครับผมแบบนี้
วันของฟูเซนหรือเปล่าครับแบบนี้
ครับ
หรือเป็นทัวร์ของเขาเลย
เออ
มาดีจัดนะแต่ต้องรอดูครับเพราะว่าเอียรีนาก็ยังถือว่าสวยอยู่เหมือนกันครับ
เฮ้ยเอ้าอย่าบอกนะชนป้ายรถเมล์
เอา เอา
ป้ายมันแข็งอุ้ยแล้วเหมือนรู้
เออโดดลงทันแต่เจ็บหนักพอสมควรครับผม
โอ้โหสเต็ป
โอ้โหรีเฟก
คือรู้ฮะว่าเขายิงมาแล้วได้ยินเสียงระยะเวลามันพอสมควรนะโดดลงมาก่อนครับ
ครับผม
ใช่ครับผมโอ้แล้วถอยแบบ moonwalk ยาวๆเลยฮะตรงนี้
แล้วรอเพื่อนมาชนครับ ปั๊ม first aid กันไปก่อนครับสำหรับอาคาร
ใช่ครับผมนิ่งจัดเลยนะเมื่อสักครู่นี้
อืม
โอ้ถ้าไม่ลงนี่เจ็บหนักแน่นอนครับ
ครับ
เบโกพา
โอ้ตอนนี้บ้านของบีบียังไม่เคลียร์อีกเหรอฮะ
ยังครับ เหมือนจะรออัปเดตหรือเปล่า
เหลือเชื่อ
เอ้าเลวาเต้
อ้าวเลดิมิก้าไปได้แฮมเมอร์ครับ
พี เอส เอส เหรอ ถือมาเล่นนะ <laughs> ตรงนี้
เหลือเชื่อนะเดวันเต้
ไม่ได้ฟาร์มหรือยังไง
สามออกจากเกมไปเนมิกะ
นั่นน่ะสิ
เรียบร้อย
สองคนครับผมได้มาแล้วหนึ่งแต้ม
ครับ
ครับ กลับมาตึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่วงเฟสที่สี่แล้วเป็นโมโรด็อกได้ซาลูดมาแบบนี้เหลือคนเดียวสิสำหรับดีเอ็นฟรีก
อ่า จะรออะไรฮะ
เป็นเรื่องครับดีเอ็น
ครับ
เกมที่แล้วเพิ่งจะไก่มานะครับตอนนี้เหลือ
อืม
เอ้า
คนสุดท้ายในตัวบ้านส่วนคิกสตาร์ทเนี่ยเนียนยาวๆครับผม
เนี่ยยาวๆเฉยเลยครับฟาลคอน
ครับ
ต่ออยู่แล้วครับพี่ว่าจะเคลียร์ตอนไหนแค่นั้นเองครับขอบวงมีนาวีมาด้วย
ถูกที่ด้วยครับ
ขอแฟดเข้ามา แต่ยังเข้าชาร์จไม่ได้แล้วลินโกไปได้เอโคซินเหลือคนเดียวเลยครับที่ทอนไฟ
เอา กับ
เดี๋ยวแล้วไหลเรียบร้อยครับดีเอ็น
เรียบร้อย
ไม่ไหวครับผมสุดท้ายโดนปิดไป
โอ้เพิ่ง ใช่ครับเพิ่งได้ไก่มาด้วยนะเมื่อสักครู่นี้แล้วกลายเป็นว่าเคสตาร์ทยังไม่ไปครับเลวันเต้ก็โดนไหลตายไปไทยได้ก็ยูยอนครับผมลินโกโดนเล็กซ์ไปฮะก็ยูยอนยังไงจังหวะนี้เอาเลนนิ่งไปได้ตองแจงมาแถมมาอีกหนึ่งเทมเปิลได้เลวันเต้ครับผม
อืมใช่ครับ
โอ้รัวๆเลยคิว
เหมือนเป็นการ มา confirm kill ให้เฉยๆนะครับ
ใช่ครับแต่เหมือนจะปวกกันอยู่สามทีมเลยนะครับมุมนั้น
อืม ใช่ครับผม
หมายจะเดินโดนเคาะมาจากด้านซ้ายครับผมเป็นฟูเซนและฟุกกี้ไปได้เสี่ยวเป่ยคนสุดท้ายยังไงครับทีไฟ
ไป ฟูเซน
ยังไม่ยอมฮะตรงนี้
เอโซนไปได้รู้ครับผมทวิตเตอร์ไมมีปัญหาเช่นเดียวกันเดินเข้ามาก็เจอฟูเซนทางหน้าก็มีแอสซ่า
โอ้โหเต็มวงฟูเซน
วงแบบนี้ถึงไก่ไหมครับ
หวานเจี๊ยบ เรียบร้อยครับอีกทางหน้าหนึ่งครับทีมฟอร์คอนโอ้โห
โอ้โห เฟรม
แม่
สิบห้าเลยครับ
สิบห้าเลยเฉยครับผมช็อตนี้ท่านผู้ชม
ตกกระปรกต่อเนื่องครับตรงนี้ฮะการทายของเขานะฮะ
ใจเย็นใจเย็นครับผม ตรงนี้สิบเจ็ดได้มาหนึ่งได้มาสองเลยครับ
ครับ
ครับ
โอ้ตอนนี้ที่ไฟก็มีปัญหาเช่นเดียวกันแต่ฟุกกี้เก็บคิวตรงนี้ได้แล้วคุณอาร์ต เอ้ยแล้วคุณทีไฟเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไฟสิบสี่ครับผม
เออหือไปคู่
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ
ยัง ยังกลับ
ตรงนี้ก่อนแล้วกดมาแต่เอ็กซ์เปแต่กดไม่ขาดนี่เลยครับ
ได้ ครับ
ใช่ครับ
อ๋อโมเมนตัมเกมมันไม่ดีอะไรก็ไม่ดีตามครับ
ไงมุมนี้เวอร์ตัสโปร เกมที่แล้วยิงพังเลยเกมนี้ไหลมายังไม่มีแต้มคิวนะครับแต่ขวาเนี่ยเหมือนจะหลุดการเช็คไปแล้วนะโดนไปเนได้อาคารมาโอ้ฮัล
เฮ้ย
เอาครับ
โหลไมแบดได้เอ็กซัมเปิล
เวอร์
โอ้โหยังอยู่ฮะตอนนี้ทุกวงยาว
อุ้ยแล้วหลัง หลัง
เอ้ยเอาหลังชนหลังเหรอ
ยังไงโอ้ยหันหลังชนกันเจอหรือเปล่ายังไม่เจอเฮ้ยข้างหลังมี
แอม
โอ้โหและเลโตจังหวะนี้มา confirm kill ไปก่อนสุดท้ายหันมาเจอจนได้แล้วก็เรียบร้อยครับผมเวอร์ทัสโปเอาอีกแล้วฮะ
ครับ
หายไปหนึ่งก็จริงครับผมแต่ว่า secure พื้นที่ตรงนี้มาได้แล้วก็เก็บ
เฮ้ย
kill มาเพิ่มด้วยครับ
ใช่ครับ
ท้ายตารางหายไปสามทีมนะท่านผู้ชมครับผมงานนี้เป็นศึกกลางตารางกับหัวตารางครับผมสิบเจ็ดได้มาอีกหนึ่งคิวตอนนี้เป็นห้าคิวรวมแล้วกดมาสิบเจ็ดจบสิบสองครับผมโดยเซนิตเอียนปิดปาตุลินไปทวิตเต้นใหม่เหมือนจะจบไหม
เหมือนจะไปเหมือนกัน
เหมือนจะไปเหมือนกันสิบเอ็ดเลยครับทวิตเต้นใหม่ไม่ฟื้นครับ
เอาฮะ ท้ายตารางไฟจะหมดแล้วครับตอนนี้แล้วเล็กซ์ได้ทางด้านของคอรีไปหนึ่งครับผมแต่เขายังมีตามหลังอยู่แต่ว่าทางด้านของเล็กซ์เนี่ยไม่รู้ครับหนีวงก่อน
ได้ครับผม ครับผม
วงมันแรงแล้วเนินปิดพอดีฮะแทนวูไม่เจอครับ
ได้ครับ
อีเอ
โอ้
เกมนี้มาแบบเงียบๆครับ
ได้ครับผม
และอยู่กันครบสี่เฮ้ยพี่บอมถ่ายไปนะ เประยะนี้แต่ว่าแทนวูโอ้โหที่ก็เหมือนจะไม่มีแต้มในเกมนี้เหมือนกันเลยครับ
<laughs> ครับผม
ครับ ต้องยิงไฟปั๊มไปนะฮะตอนนี้มีเวลายิงไม่เยอะครับเพราะวงแรงมากครับ
เล็ก
ยาแปดก้อนก็อาจจะยังยื้อได้สักพักหนึ่งเลยสำหรับทีโอ้
ครับผม เป็นโบชอนมาแล้ว
อ่าไม่ได้นะครับ
ไม่ได้แล้ว
ไงแล้ววงตอดมาก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเป็นโบจอดที่สิบไปครับตอนนี้เหลือเก้าทีมยี่สิบหก alive นะครับผม
โอ้โหเกมนี้ต้องบอกว่า ยิงกันป่าปลายในช่วงกลางเกมมากนะครับ
ครับ
ครับผม
และเป็นพื้นที่ป่าแบบนี้ทีมที่อยู่กลางวงไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
เกรีน่าหันมาโฟกัสแล้วเบรกเกอร์ตามมายังไง
อยากเล่นเหมือนกันนะเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าวงมันเริ่มแรงครับ เอียรีนาเข้ามาอยู่ใน play zone เรียบร้อยนะครับผม
ถ้าวงมาทางซ้ายเอียรีน่าได้ลุ้นนะ
เอา
กด
แล้วเบเกอร์กดมาแต่ว่ามันมี smoke ครับผม
ไม่ได้
vision ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเรียบร้อยครับตามเป็นสุดท้ายเป็นของบีมี่ฮะ
เรียบ
ครับ ต่ออยู่แล้วมุมนี้ขอกลับไปแล้วนิก
โอ้
โอ้โห
ซี่ปิดครับเอฟเอ็มชอนจบอันดับที่เก้าครับผมเกมนี้
วีพีอุ้ย
ห้าคิวแล้ว
เร่ง เร่งเครื่องจัดเหมือนกันนะตรงนี้สำหรับ วี พี
ได้ครับ
ดีด้านฟูเซนมาเพียงแค่ห้าคะแนนนะตอนนี้แต่ว่าดูธนดล
โอ เอ้า
ธนดล
เปิดหัวอีกแล้ว เอ ดับเบิลยู นี่มันของแท้จริงครับ
โอ้นูรินยิงอยู่ตั้งนานครับผมปุ๊บเดียวหายเลยฮะตรงนี้
ครับเมื่อตอนสัมภาษณ์ก็โชว์ไฮไลท์ของธนดลให้เห็นไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้ววง
ฟูเซน โอ้โห
เอาละ
โอ้ยเอาละสองทีมไทย
เฮ้ยคุณเต
แบบนี้แชมป์โลกปะ
สุดยอดนะ
ฟูเซนแชมป์โลกป่ะอย่างงี้
ไม่โอ้ยแล้วเอียรีน่าก็ยังอยู่คุณก็เกินไปโถแม่
อ๋อโทษที
โอ้โห
ครับผม
แม่ แต่ดูฮะ
ทีวัน เหมือนจะหมุนขึ้นนะอ่านี่เขาวงไว้แล้วครับว่าหมูทางนี้และตีกับ
ใช่ครับ
วี พี แน่นอน
ครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าตัด วี พี ได้แบบนี้ฟูเซนจะได้คะแนนฉีกออกไปอีกแล้วธนา
โอ้ย
ธนาดล
ดล เอ้ย เอ ดับเบิลยู เข้ามือจัดเลยครับผม
เอาเรื่องครับผมแล้วเคาะมาจากนิกซี่ครับผมยังไงมุมไม่มีแล้วแต่เหมือนว่าข้างหลังยังไม่จบนะมิกะ
ใช่ครับ
เอลมอสบรรจงเคาะมาพยายามจะตัดยางด้วยหรือเปล่าตัดยาง
โอ้เรียบร้อย ยานพาหนะเสียไปด้วยครับผมตรงนี้ทีวันแล้วเฮ้ยเลนนิ่งมุมนี้
กับ วิเลนนิ่ง
โอ้เป็นเรื่องเป็นเรื่องจัดเอาไงอย่าง
หวานเจี๊ยบ
ยังไงจะเคาะหรือจะตาเปหรือจะยังไงดีเอาตัวไหนครับไกลหรือใกล้
ไม่ยิง เอาไง โอ้ยังไม่เอาสักคนแล้วชุดนี้เรียบร้อย
ปึ๊บ เรียบร้อย เรนนิ่งครับผมได้คูเรซี่ไป
กับ
เอาเลยครับ
ตัวไกลหันมามีโดน damage อีกประมาณสิบแปดแง่มาเจ็บหนักเหมือนกันครับผมสวนสวนหนักจัดเลยฮะตรงนี้แล้ววงมันมาเอาแล้วดิเรนนิ่งเหมือนจะมีปัญหาหรือเปล่าครับผมเบมี่หันไปเล่นต่อฮีเตอร์โปวิชันโปสโมปิวิชันไปครับผมเรื่องวันนี้ท้ายไปได้นิกซี่
ครับ
ครับผม
เหลือคนเดียวครับสำหรับเวอร์ทัสโป
ตัดกันแบบนี้ทีมไทยมีโอกาสลุ้นไก่ในเกมนี้ระเบิดมาเรียบไหม
แบบนี้ ปึ๊บ ไหน
ไม่ใช่ระเบิดเลยครับ
แฟลชครับผมแม่
ขอไปเละไปหมด
ไม่น่าใช่
แล้วอ้าวแล้วเป็นเบล
เซลมอส
มาแล้วดิ
มอสมาสวยจัดเลยครับผมตรงนี้
เอ้าเรามา คือ timing ไหลออกมาเพื่อปิดทีวันครับเพราะเขา
เอาดิ
fight อยู่นะตอนนี้
แล้วโอปอนโอปอนได้หรือเปล่าแล้วเป็นแฟด
เอาแฟลชไปเจอบีโอด้วย
เบลมอสอีกหนึ่งน้อยกับฮีเตอร์ครับผมแล้วโซเซตออกมายิงอาร์เอลซีเอ้ายังอยู่ธนาโดนปิด
ใช่ครับผม
อี เอ็นไปฟิลเฟอร์โดน
อยู่ เอ้ย
แค่โซเซตไปเก็บอีกหนึ่งเอาเลยครับเรียบร้อยว่าตัดโปไปก่อนนะพี่เจธนาโดนเก็บฮีเตอร์จากเกม
เรียบร้อย
โอ้โห
ไปทีวันเหลือแค่สองคนเทคทิเวตอยู่ครับ
ใช่ครับผม
สองปืน airdrop ไปเลยฮะตอนนี้ธนดล
และกลายเป็นว่านาวีที่เสียผู้เล่นเร็วจัดในช่วงต้นเกมเนี่ยยังอยู่แล้วอยู่ดีรวดเดียวครับผมตอนนี้ได้มาทั้งหมดสี่คิวด้วยกัน
ครับผม
มีเนตมาอีกหนึ่งแต่ว่าเลยไปทางด้านหลังครับผมต้องระวังทางของทีวันเหมือนกันเพราะว่าเกมที่เราก็เครื่องติดเช่นเดียวกันนะครับผม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ประตูผู้เล่นเราได้เปรียบครับสี่ต่อสองที่เกิดคือมุมนี้ถอยก่อนครับเพราะเขากำลังจะ
ท่านผู้ชม
option อยู่ตอนนี้
ใช่ครับโอ้แล้วดูฮะ
มา
แต่นาวีถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีใครยุ่งเหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
น่าสนใจเกมนี้ครับ เพราะว่าฟูเซนเนี่ยมีโอกาสโดนฉก
อ่าอาคุณท้าทายใครไปนะทีไฟไป
ทีไฟไปสิบสี่ครับ
ไว้ใช่ครับ
แล้ว ส่วนคุณเฟรมอ๋อไปแล้วเหมือนกันเหมือนเดิมนะคุณเฟรม
เอ้าแล้วไทยโอ้โห
เอ้า
คนจะสวยครับผม
แม่เหลือเชื่อจริงๆ
ช่วยไม่ได้
ดันมาตกใส่แบบนี้เท่ากับว่า
เรียบ
เรียบร้อยเลยโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โหแล้วเป็น damage ของเบลมอสด้วยครับผมเฉียบเฉียบเหลือสี่ทีม
นาวี
เฮ้ยแต่ว่า
เอียรีนาสี่ฟูเซนสี่นาวีสามเนมิก้าไหลมาแจมอีกหนึ่ง
เฮ้ย ผมไม่ยิง
ฉกเลยหรือเปล่าฮัลโหลไมแบด
ตอนแรก
ยัง
ตอนแรก
เล่นหน่อยไหม
ครับผม
แล้ว
อ้าวแล้วจังหวะนี้ฮัลโหลไมแบดขึ้นมา
เลือกหนึ่ง
โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮัลโหลไม่แมน
โอ้โหกลายเป็นว่า
ฟูเซน ได้สองเลย
มาเบรกได้แบบนี้สวยจัดเลยครับผมเพราะว่าทางของฟูเซนของเราจะได้ reset แต่ว่าเอ็กแทนเอ็กแทนยังไง
เอาแบบนี้จะเป็นไทยไฟเหมือนเดิมเหรอ
อ้าวแล้วดิ
เอาอีกแล้วฟูเซนอีเอเหรอ
เฮ้ย
แต่นี่เองแล้วโอ้เราวง อี เอ แบบนี้กลับกันบ้าง อีเอได้ได้เฉิดบ้างหรือเปล่าครับ
เอาละครับ อุ้ยแล้วใครเขาถ่ายไว้นะ อี เอ เหลือเชื่อจริงๆครับผมท่านผู้ชม
เฮ้ย แน่นนะ
แน่นจัดเลย
หรือฟุกแค่นั้นเอง
คือครั้งแรกอาจจะฟุกแต่ว่าถ้าครั้งที่สองเนี่ยมันก็เริ่มชัดแล้วท่านผู้ชม
คือสองอย่าง สี่สี่แฟมิลี่ไหม
ปึ๊บฮัลโหลไมแบดจะเจอ
เรียบ
หาย
โฉกหรือเปล่าแล้วหายไปหายไปไหมหายเอ้ยเอ้ยยังมีเสียงอยู่
ไม่หายนี่เอ้าเฮ้ย
หายแต่เพื่อนหาย
ไม่เอา
เอาดีๆดีๆเรียบร้อยครับผม
เฮ้ย
อ่า
โอ้แต่แบบนี้จะเสีย timing หรือเปล่าวะ
สี่สี่ท่านผู้ชมใครไก่เฮหมด
ได้ครับผม
ครับผม
ปูเซนถ้าได้ไก่จะฉีกออกไปอีกส่วนเอรีนาถ้าได้ไก่จะตามขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับผมช็อตนี้
เหลือเชื่อ ทีมไทยสองไก่นะ
ตามคาดนะ
ตามคาดเลยวันนี้เผลอๆไม่ถึงสาม
เอาครับ
แต่คือตอนนี้ฟูเซนยังไม่หลุด
เอาฮะ
top ห้าเลยห้าสาม
ยังไม่หลุดเลย
ได้ครับ
เกม
โอ้แต่ถ้าได้ไก่เกมนี้นี่เกือบร้อยแต้มแล้วนะท่านผู้ชม
เกมนี้ เกมนี้ผมว่า อีอารีนาโอ้แต่ก็ไม่ได้ได้เปรียบขนาดนั้นนะ
ครับ เอาฮะรอบที่แล้วเนี่ยเจอกันฟูลเซนทำได้ดีกว่า
ครับ
รอบนี้พื้นที่สลับกันอีอารีนามากดดันหน้าวงครับผมได้เปรียบพอสมควรเลยฮะ
อืม ครับ
ครับผม
สี่ต่อสี่เท่ากันนะครับผมแล้วโอ้โห
เห็นเรียบ
โอ
เป็น้แปดครับจังหวะนี้วิ่ง
ย
ยิง
ไหลมาฉกเฉยเลยครับ
ยิง คนหน้าตาเหมือนกัน
โอ้โห ยิงเพื่ออายิงพี่ครับ
อืม
แม่
โอ้อินกลายเป็นอย่าบอกนะว่าฟูลเซนนะฮะ
พี่ดี
เอาดีๆนะครับ
เจคอบครับต้องเดินหลบมุมมาก่อนครับพยายามมารวมตัวกันให้มากที่สุดครับตอนนี้เอริน่า
มี damage ก่อนตลอดครับแล้วเบลหมอนแล้วนูรินได้ trigger มาเอาเลยครับสามต่อสามมัน
เอาแล้วสามสาม
เอาครับ
มันจัด มันจัดจะเป็นใครเจขอบระเบิดลูกนี้ได้ลุ้น
เจคอบ
เลย
เลยไปไกลเลยครับตรงนี้แต่ว่ากำลังจะคานมาให้ reset ครับเจคอบเหมือนจะไม่อยากให้ reset จังหวะนี้ก็ต้องเล่นครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยๆ
เอาแบบนี้ reset ได้นะครับ
โอ้โหไปแบบนั้นไม่มีใครครับ
ใช่
โอ้แบบนี้ reset ได้ครับ
เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแพนเซอร์ฟอลครับ
แต่ จิตแข็งจัดเลยนะ
ดีเซได้เป็นเรื่อง
นี่ไงมีธนดลคอยค้ำไว้ให้ครับเลยมั่นใจในการชุบนะ
ใช่ครับ โอ้โหเดินมาแบบนี้จะเข้าแนวยิงของเจคอบหรือเปล่า
อืม
ส่วนโอปอนฉีกออกมาไกลกันพอสมควรครับผม
ตัวหลัง
ครับ
อุ้ย
คือเนินที่เห็นค่อนข้างปิดฝั่งโอปอเลยครับ
เหมือนเห็น เหมือนเห็น
อืม
ใช่ครับผมแต่โอปอนไม่รู้ว่ามีทางขวามานะครับ
ครับ
เหมือนจะเห็นหัวแล้วครับ แฟดเห็นก่อนครับ เอาเลยครับวัดกันตัวน้องนี่เลยครับถ้า อี เอ น็อกฟูเซนถึงไก่เลย
ใช่ครับผม
ครับ นอนงูอยู่แต่ทำ
เอาแถมมิ่งทามมิ่งแล้วเป็นเกอร์เอาครับผมพอเพื่อนดึงมานี่ก็
แล้วก็เห็นครับทิกเกอร์เห็น
มาจัดให้เลยครับ
ครับ
พื้นที่สุดท้าย อี อารีนาทำได้ไม่ดีเท่ากับฟูเซนนะครับในสองเกมที่เราเห็นนะ
นี่วัดกันเรื่องความเนี้ยบจริงๆนะ
ต้องครับ
และเกมนี้ control พื้นที่มากกว่าด้วยนะครับตอนแรก
ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วเวลมอสถือนี้มาแต่ว่าเนินนี้อาจจะใช้งานได้ยากอยู่พอ
โอ้ถือมาแบบนี้
เอา
สมควรนะครับอ่ะยิงเช็คต้นไม้ไปไม่มีใครครับ
ไม่มีไม่รู้เหมือนกัน
สติกเกอร์
สี่สอง
ครับ
ผมไม่น่าพลาดแล้วหรือเปล่าครับสำหรับฟูเซน ช็อตนี้ก็ไปเอาล่ะ
เออแต่ไม่แน่แต่ไม่แน่
ไอคมเหมือน
มี
เอาล่ะ
กันครับโอปอน
เถียง สองต่อสามครับผมแล้วขึ้นรถมาแบบนี้
เอา เฮ้ย
โอ้
โอปอน
ยโอปอน
ปอน
เอาไปสอง
โอปอนนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาไปสาม
โอปอนสาม
โอปอนไปสามเลยเชื่อหนึ่งหนึ่ง
โอปอนแล้วกันหนึ่งหนึ่งครับผมได้โอปอนมาแต่วันนี้หนึ่งหนึ่ง
คนมัน
กลายเป็นหนึ่งหนึ่งเฉยเลย
หนึ่งหนึ่งทิกเกอร์ทิกเกอร์ confirm kill ไว้ก่อนครับผมหนึ่งต่อหนึ่งโอปอนหรือว่าทิกเกอร์ครับจังหวะนี้
เหลือเชื่อท่านผู้ชม เอาเลยครับผมแต่
ฟูเซน
แต่ทิกเกอร์ไม่รีบชุบด้วยแฟด
แต่จังหวะดีจัดเพราะเขาเดินมาแล้วขาว
โบขาว
กลับมาแล้ว
ขาว
มาแล้ว
เร็วเล ยฟูเซ่ เดือดจัด
โอ้โห
โอ้โหมาจนได้ครับผมจังหวะ
มันจัด
โอ้โหแลกกัน
นี้
นี่เลยครับคือ Total Leaderboard นะครับ
อ่า
ครับผม
ฟูเซนครับผมยังคงอันดับที่หนึ่งของตารางครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนครับนาวีตามมาแล้วครับหนึ่งร้อยหกแต้มห่างกันเพียงสิบสองแต้มเท่านั้นนะครับ
นี่ ครับ ครับผม
ครับผม
ทีมฟอลคอนเก้าสิบหกแต้มครับผมเวอร์ตัสโปแปดสิบแปดเดียนฟริกแปดสิบ
ครับ